ร้องข้ามกำแพงเมื่อวานนี้โอ้โหฟินมากพี่
ฟินมากท่านเปาหน้าดำก็มาห้องเฮาหน้าเก๋ก็มาค่ะ
รับตรุษจีนเดากันเองแล้วกันว่าเป็นใคร
จ้า
นะฮะเริ่มแต่ละคู่กันเลยดีกว่านะครับอาหมวยใหญ่เสียงตัวท็อปเสียงทรงพลังตรุษจีนนึกถึงเธอพี่เจนนิเฟอร์คิมนะครับ
จ้า โอ้ยไม่ใช่เธอไม่ใช่แล้ว
ถูกต้องเปิดมาโอ้โหโดนแบบดึงไปทางนู้นดึงไปทางนี้นะฮะนึกว่าจะเป็นแบบว่าเอ๊ะโจริน4EVE หรือเปล่าเปิดมาเงิบสิครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายฮาตัวแม่นี่นิวแซ่แต้
เลิศ
ผิดเลยนะฮะ fail ไปคู่แรกตรุษจีนไปตามระเบียบคู่ต่อมาครับแฟนคลับก็จิกหมอนขาดกันเลยทีเดียวหน้ากำแพงเป็นมิวศุภศิษฐ์มาเป็นครั้งที่4นะแต่โอ้โหฟอร์มดีแรงไม่มีตกเลยนะฮะมั่นใจเห็นท่าถอดทรงถอดเสื้อนี่คือแฟนผมตุลภากรครับก็คือใกล้ชิดขนาดนี้เนี่ยก็วินกันไปตามระเบียบเหมือนกัน
สุดยอดจริงๆเขาเก็บรายละเอียดกันดีมากๆคู่สามไมค์พิรัตโชว์ฟอร์มดีงานนี้บอกเลยเป็นคู่สุดท้ายที่ฮือฮามากๆเลยเขาตอบถูก2ชื่อเลย
ใช่ เก่งเนาะพี่
ยอมเก่งมากเลยเขาบอกเลยว่าเสียงนี้คุ้นมากคนใกล้ตัวมันเอกลักษณ์ส่วนตัวค่ะเฟิร์สฉลองรัตน์และโอมสาริศเพราะว่าสองหนุ่มเนี้ยเขาฮอตมากๆเพิ่งไปกินเนื้อย่างกันมา
โอ้
ทายถูกสิคะงานนี้บอกเลยว่ามันก็ผิดผิดถูกถูกว่ากันไปแต่ทั้งนี้เมื่อมิวกับตุลมารายการนี้พร้อมกันเราต้องถามความรู้สึกนะ
อืม ครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
เซอร์ไพรส์ครับ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่มาแล้วกัน เพราะว่าเหมือนคือผมอะเครียดมาก แล้วความตลกคือผมมาปรึกษาเขาตลอดเนี่ย feedback จากทีมงานนะเขาว่ามาอย่างนี้คนนั้นเป็นยังไงแล้วนี่ก็แบบตอบแบบเฉไปเฉมาผมก็งงทำไมตอบแปลกๆจังเลย
ผมบอกพี่มิวว่าเนี่ยเวลาหลอกก็บอกไปไม่มาหรอกยังไงก็ไม่มา เพราะว่าแบบเก่งไม่อยากออกรายการอะไรเงี้ยเราว่าแบบอยาก เห็นเขาแบบถ่ายแล้วก็เออมันมี reaction บางอย่างที่ผมก็แบบเออตลกดีเขาเป็นดูเป็นคนใส่ใจ คือตอนแรกผมจะตีไปทางเป็นผู้หญิงแหละจะแบบ LGBT อะไรผู้หญิง แล้วก็ดัดเสียงรอเลยนะ แต่ว่าตอนมาซ้อมใหญ่ก่อนขึ้นมานี่ผมแบบใช้เสียงเต็มมาก เสียงหมด เป็นผู้หญิงไม่ได้แล้ว บิดบิดเอาให้มันดูเป็นแบบวงร็อกอะไรอย่างเงี้ยแหบๆ
ก็เริ่มเอะในใจแล้วว่าเอ้ยหรือว่าใช่วะแล้วแบบเหมือนพอนั่งนึกเหมือนองค์ประกอบทุกอย่างที่ผ่านมาช่วง weekend เนี่ยครับมันดูแปลกๆแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องรายการนี้ต้องขอบคุณด้วยที่แฟนมา แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยที่ทำให้ทายถูก
ไม่ได้ร้องเพลงกับพี่มิวนานมากครับ ช่วงหลังๆงานเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็ร้องดีอยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเสียงเคยคุยกันว่าเสียงสองจริงสองเราสองคนอ่ะเข้ากัน
อันนี้ความลับส่วนตัวนะที่ได้ยินมานะหนึ่งคือพอได้ทราบว่าจะต้องมาเซอร์ไพรส์หลังกำแพงน้องตูนเนี่ยทำการบ้านดีมาก
ครับ อ๋อ
ทำเป็นมาส่งทำเป็นอย่างนั้นทำเป็นอย่างนี้เพื่อให้แบบว่าไม่จับผิดได้
มีส่งคลิปด้วยส่งคลิปแมว
แต่ ส่งคลิปไม่หยอกแมวนะจะทำกับข้าวนะที่ไหนได้คนใกล้ตัวเขาโฟกัสคุณดีกว่าคุณ
เออ
คุณจะตื่นเต้นไป
<laughs>
<laughs> แต่สัปดาห์หน้าก็ไม่ธรรมดาต้องติดตามนะคะ
ครับร้องข้ามกำแพงทุกสัปดาห์เลยครับ
จ้า